วันนี้น้องไออุ่นจะพามาบีบชุบชาโกชี่4อันเลยนะคะ
ไหนเป็นยังไง โอ้โห ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะมีอีกหน้านะ
โอ้ มีหน้าอะไรบ้างอะ มีหน้าอะไรบ้างไหน รีวิวสิ หน้าอะไร
อันนี้คือหน้าคิตตี้ อันนี้หน้านกฮูก ส่วนอันนี้ กินเศษอาหาร อันนี้ก็คือลาบูบู อันนี้ก็คือ อีหยังเนี่ย
คืออีหยังเนี่ย <laughs> ทำมาจากอะไรลูกทำมาจากอะไร
อันนี้
ซื้อมาหรือทำยังไง
ทำเอง
ทำเอง
ถ้าใครไม่มีโฟมก็เอาถุง
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เขามีขายไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
เขามีขายแต่สกุชี่ลาบูบูเพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่ไง
เหรอคะ อืม
เดี๋ยวจะมา พาบีบเลยนะคะ
แล้วทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากกาวติดกาวนะคะ
ทำมาจากอะไรนะ เทปใส จากกระดาษใช่ไหมวาดรูปเหรอคะ วาดรูปบีบให้ดูหน่อยบีบให้ดูหน่อย
เดี๋ยวจะบีบให้ดู บีบอันไหนก่อนดี บีบอันนี้
น่ารักเหมือนหมอนเลย
นี่บีบอันนี้เลย อันนี้
บีบ <laughs> สนุกเหรอลูก
หนู อีกอันหนึ่งอะไม่ขายยังไง
นี่ค่ะ
ไม่อีกอันหนึ่ง
ทำมาจากของที่มีอยู่ใช่ไหม อุปกรณ์ที่บ้านที่มีอยู่ โอ้โห แบบนี้เลยเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ เยอะแยะเลย
ไออูจะทำอีก
ให้คุณจะทำอีกเหรอคะ
ค่ะคราวนี้จะเอาเป็นสี่เหลี่ยม
เอาเป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้เป็นมีอะไรบ้างละ เป็นอะไรเนี่ย รูปอะไร
วงกลมวงกลม
วงกลมอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวกี่เหลี่ยมนะ
สี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ผืนผ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
อุ้ย ออกข้างล่างออก ปิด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  <laughs> ข้างล่างออก โอเคค่ะ บ๊ายบายคลิป
ไออุ่นจะทำ ออกอีกเยอะๆ
ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่เนาะ เราจะมาถ่ายคลิปอีกนะคะ
เดี๋ยวจะมารีวิวอีกนะคะ จะมารีวิวตอนเย็น โอเคไหมคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย